สวัสดีครับเพื่อนๆครับ พบกับผมสินเจริญนุชอองนะครับ กับพระแท้องค์ครูดูง่ายสไตล์สินเจริญนะครับผมครับ วันนี้นะครับผมนำของหายากนะครับ เป็นเครื่องราง ที่หายากนะครับของครูบาอริยชาติ
ลิงรุ่นนี้นะครับชื่อว่ารุ่นลิงพารวยนะครับผมครับชื่อก็ดีนะครับไม้ก็ดีแกะจากไม้มงคลนะครับเป็นรุ่นแรกของท่านเลยนะครับเป็นปีนักษัตริย์ที่ท่านเกิดนะครับท่านเกิดปี
เป็นลิงไม้แกะนะครับ
วอกนะครับผมครับ
รุ่นแรกของครูบาอริยชาตินะครับ แกะจาก ไม้จันนะครับ แกะจากไม้จัน ไม้มงคลนะครับ เป็นไม้ที่หายากไม้มงคลนะครับ เอกลักษณ์นะครับ เอกลักษณ์ของของ ของลิงนะครับ รุ่นนี้นะครับ เป็น เป็นลิงนะครับ เป็นเป็นแกะเป็นรูปลิงนั่งตอนะครับ แกะเป็นรูปลิงนั่งตอหางนะครับ วนเป็นฐานนะครับ กลมนะครับ ชั้นเดียวนะครับ นะครับ แล้วก็ในมือนะครับ ถือตรีหรือว่าถือสามง่ามนะครับ สร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับ มีทั้งตะกรุดคู่แล้วก็ตะกรุดเดี่ยวนะครับ เอกลักษณ์นะครับ เอกลักษณ์ที่ที่ที่ เรายกขึ้นมาเนี่ยนะเพื่อนนะ ยกขึ้นมาเลย มองก่อนเลย เอกลักษณ์ของท่านเนี่ยปากจะอ้า นะครับ ปากจะอ้า หูจะกางนะครับ ปากจะอ้านะครับ หูจะกาง นะครับ ตาก็ลึก ปากอ้า หูกาง ตาลึกนะครับ นั่งแบบ smart มากนะนั่งแบบ smart ชลูดชลูดเลยนะครับ แล้วก็การแกะเนี่ย แกะด้วยความชำนาญเลยนะ แกะด้วยความชำนาญของช่าง บวกกับมีดคมๆเลย เห็นไหมครับ จะเป็นร่องลึก นะครับ ดูแล้ว เป็นเป็นเป็น เป็นลิงที่ ดูแล้วมีชีวิตนะครับ ดูแล้วมีชีวิต นะครับ ดูแล้วมีชีวิต มีเสน่ห์มากๆเลย แล้วก็จินตนาการของช่างเนี่ย เหลือร้ายเลยล่ะ จินตนาการของช่างเหลือร้ายและรูปร่างเนี่ยสมส่วนมากเลย ขนาดกำลังดีนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมา คุยให้ให้เพื่อนฟังเรื่องเรื่องการแกะนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆลองมาดูนะครับ เอกลักษณ์ของเขานะครับ ปากจะอ้า เห็นไหมครับ ปากอ้า แกะปากอ้า นะครับ ปากอ้าล่องลึกเลย เห็นไหมครับ แล้วหู หูจะกลาง ใบหูจะใหญ่นะครับ กลาง เห็นไหมครับ ใบหูจะใหญ่กลางนะครับ ตานี่ เจาะแบบโบราณเลยเห็นไหมเพื่อนๆครับ เจาะแบบโบราณเนี่ยไม่ใช่เครื่องเจาะเลยนะ เจาะแบบโบราณเลย เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ และจมูกเห็นไหมครับ จมูกนี่แกะเป็นสันเลยนะครับ เห็นไหมครับ ใช้มีดปาดเป็นสันเลยครับ ดั้งจมูกนี่เป็นสันเลยเพื่อนๆเห็นไหมครับ ดั้งจมูกนี่เป็นสันเลย จมูกนี่แกะเป็นรูป ข้าวหลามตัดนะครับ แล้วก็ไปสอดรัดกับกะโหลกกะโหลกของลิงเห็นไหมครับ นี่อย่างโบราณเขาว่าเลยครับหัวแหลมเหมือนหัวลิงเลยเห็นไหมครับ ช่างจินตนาการแบบ แกะได้เห็นภาพมากๆเลยครับ แกะเหมือนมีชีวิตเลย เห็นไหมครับ แกะครับ ดูด้านแขนครับ แกะ ลึกเลยเห็นไหมครับแกะลึกใบมีดคมเห็นไหมครับ ลึกเลยครับเห็นรายละเอียดไหมครับ ยังทิ้งร่องรอยไว้เห็นไหมครับ นี่ครับการแกะของเขาแกะ โดยไม่ได้ใช้เครื่องมือรุ่นใหม่เลยนะครับเป็นเครื่องมือรุ่นเก่าๆเลยเป็นเลื่อยเป็นมีดอะไรเงี้ยครับแกะ เห็นไหมครับ แฮนด์เมดเลย งานมือ นะครับจะทิ้งร่องรอยของใบมีดไว้เห็นไหมครับ นี่ครับทิ้งร่องรอย เห็นไหมครับเห็นไหมครับ เนี่ยก็เครื่องรางเนี่ยพอดูพอดู นานๆแล้วมันซึ้งตรงนี้ครับ คือเราก็ใช้จินตนาการไปกับช่างด้วยอ่ะ ช่างเขาแกะแบบโหใช้จินตนาการแบบล้ำลึกมากๆเลย เห็นไหมครับแกะด้วยความชำนาญ คมเป็นเส้นคมมากเลยนะครับ เห็นไหมครับ ดูด้านหลังหู เห็นไหมครับการเก็บมีดของเขา เนี่ยครับ มันง่ายต่อการพิจารณานะครับเนี่ย ง่ายต่อการพิจารณานะครับ ถ้าเพื่อนๆครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับหรือว่ากดกระดิ่งติดตามให้กับผมด้วยนะครับ ผมจะได้นำพระที่ดูง่ายๆเลยนะครับมาฝากเพื่อนๆแล้วใครที่กดกระดิ่งติดตามนะครับก็จะได้ ดูคลิปนะครับใหม่ๆก่อนใครนะครับผมครับอย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ เพื่อนๆครับนี่เห็นไหมครับ เครื่องรางเนี่ยส่วนมากอ่ะคนเขาไม่อยากจะเล่น คือเขาเบื่อ คือดูมันไม่ออกอะไรเงี้ยเบื่อเก๊แท้และปวดหัวอย่างเงี้ยแต่รุ่นนี้สบายใจครับเอกลักษณ์เป็นเอกเอกลักษณ์นี่โดดเด่นมาก เอกลักษณ์โดดเด่นเห็นปั๊บนี่รู้เลย จำได้เลย และสิ่งที่ทำให้เราเล่นง่ายนะครับนี่พระรุ่นใหม่เห็นไหมครับ มีโค้ด ตอกเอาไว้เลยนะครับตรงนี้ อริยชาตินะครับและอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เป็นณทรหด นะครับ เป็นอันนี้เป็นโค้ดตอกนะครับครับ แล้วทุกองค์ นะครับไม่ว่าจะเป็นตะกรุดเดี่ยวหรือว่าตะกรุดคู่นะครับ จะมีหมายเลขกำกับทุกองค์ เรารู้เลยว่าพระมีกี่องค์นะครับอย่างเช่นตะกรุดเดี่ยวอย่างเงี้ยครับมีอยู่ทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดองค์ ถ้าตะกรุดคู่ ก็มีอยู่สามสิบหกองค์ คือตามอายุท่านเลย นะครับ จะรู้ได้ไงว่าตะกรุดเดี่ยวตะกรุดคู่ใช่ไหมครับเราก็มาดูตรงนี้ครับ อ่าเห็นไหมครับ เจาะรูนะครับอันนี้เป็นตะกรุดเงินแท้นะครับจานมือบรรจุลงไปแล้วก็ปิดนะครับเรียบร้อยถ้าเป็นตะกรุดคู่ก็สองดอกเลย ตะกรุดคู่นะครับก็สองดอกอันนี้เป็นตะกรุดเดี่ยว นะครับเอกลักษณ์ชัดเจนจำง่าย ไม้มงคล นะครับ เป็นไม้มงคล แกะเป็นปีเกิดของครูบาอริยชาตินะครับ ทำให้ ลิงชุดนี้นะครับ ไม่ค่อยพบเจอในตลาดนะครับ ไม่ค่อยพบเจอส่วนมากอยู่กับลูกศิษย์นะครับ นานๆจะเข้ามาในตลาดสักองค์หนึ่ง นะครับ ใครเจอนะครับอย่าปล่อยให้หลุดนะครับหรือว่าใครเจอก็เสนอผมได้นะครับ ใครเจอเสนอผมได้เลยโทรมาคุยกับผมได้เลย นะครับ ราคาถูกแผงไม่เป็นไร ขอให้ดูง่ายนะครับ นะครับราคาถูกแผงขอให้ดูง่าย เขาว่าโค้ดเคิร์ดชัดเจนนะครับ นะครับฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วงนี้ก็ทุกคนก็เครียดเนาะ ก็อยากให้เพื่อนนะรักษาจิตรักษากายนะครับ ให้ดี นะครับแล้วเราก็จะผ่านพ้นไปได้นะครับ เอาใจนะครับเอาใจ เอาใจช่วยเพื่อนๆนะครับผมครับขอให้เพื่อนๆโชคดีนะครับ ขอให้เพื่อนมีความสุขกับการสะสมพระเครื่องนะครับ สวัสดีครับผมครับ